มรรคผลนิพพานมีจริงๆถ้าพวกเราชาวพุทธไม่เชื่อว่ามรรคผลนิพพานมีจริงๆเรายังไม่เข้าใจเราห่างไกลนะศรัทธาของเรายังคลอนแคลนอยู่นิพพานไม่ใช่สภาวะในอุดมคติแต่มีจริงๆนิพพานเป็นความสิ้นตัณหาเมื่อไดใจของเราสิ้นตัณหาเราจะรู้จักว่านิพพานคืออะไรตัณหาคือความทยานอยากของใจเพราะเราเสังเกตด,ดูใจเราทยานอยากตลอดเวลารู้สึกไหมเดี๋ยวอยากโน่นเดี๋ยวอยากนี้ ใจเราจะดิ้นรนตลอดเวลาเลยฮะความสุขความสงบที่แท้จริงไม่ได้นะถ้าเข้าใจคําว่านิพพานนิพพานคือความสิ้นตัณหาสิ้นความทยานอยากนะสิ้นความปรุงแต่งนะเรียกว่าวิสังขารสิ้นตัณหาเรียกวิราคะเป็นะชื่อของนิพพานทันะ้งสิ้นนิพพานมีจริงๆไม่ใช่สภาวะในอุดมคตนะิที่สร้างขึ้นแบบยูโทเปียเลื่อนลอยนะเป็นสภาวะอุดมคติ พระพุทธเจ้าบอกว,ว่านิพพานมีจริงๆนะนิพพานเป็นบรุมาสุขถ้าใครสัมผัสแล้วจะรู้ว่ามีความสุขมากนิพพานเนี่ยว่างจากตัวตนว่างจากความยึดถือในตัวในตนว่างจากกิเลสว่างจากความทุกข์แต่ไม่ใช่ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนแค่ตัวนิพพานแต่ท่านสอนวิธีที่เราจะปฏิบัติจนเราเข้าถึงนิพพานได้พวกเราอย่าไปวาดภาพนิพพานไว้ห่างไกลนะ บางคนวาดภาพนิพพานไม่ไกลเป็นสภาวะยูโทเปียซึ่งอีกผี้พักผีชาติก็ไปไม่ถึงหรอกเป็นแค่อุบายหลอกของพระพุทธเจ้าหลอกให้คนทําความดีท่านจะไปหลอกทําไมให้คนทําความดีธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นมันเลยดีไปอีกไม่ใช่แค่หลอกให้คนทําความดีทําความดีนะก็ยังได้รับผลดีแล้วก็ยังหยัดทุกข์แบบคนดีอีกนี่ท่านสอนวิธีที่เราจะไปถึงนนิพพานได้ การที่เราจะไปถึงนิพพานได้นะเราจะต้องเรียนรู้อะไรเรียนรู้ตัวเองสิ่งที่เรียกว่าตัวเราเองก็คือกายกับใจงนั้นการจะไปถึงนิพพานได้นะต้องรู้กายรู้ใจตัวเองเรียนรู้ลงไปว่าจริงๆนั้นกายนี้ใจนี้ของตัวเองจริงๆเป็นยังไงถ้าเรียนลงมานะจนเห็นความจริงเลยกายนี้ใจนี้เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของโลกไม่ใช่ตัวเราที่แท้จริงถ้าเห็นอย่างนี้ได้ใจจะปล่อยวางความยึดถือในกายในใจ ื่อไม่ยึดถือในกายในใจหรือพ้นจากกายจากใจแล้วจะเห็นมิตรพานไม่ใช่เรื่องยากนะไม่ใช่เรื่องยากแล้วก็ไม่ใช่ปรัชญาบางคนคิดว่า,าศาสนาพุทธเป็นปรัชญาหรือบางคนว่าเป็นวิทยาศาสตร์หลวงพ่อไม่เห็นว่า,าศาสนาพุทธต้องเป็นอะไรเลยในความเป็นจริงาศาสนาพุทธเป็นาศาสตร์เพื่อความ้นทุกข์เท่านั้นเองถ้าใครเข้าใจาศาสตร์อันนี้ได้ก็ไม่มีความทุกข์แล้วสามารถมีชีวิตอยู่บโลกได้อย่างมีความสุขไม่ใช่ว่าต้องหนีโลกไปอยู่ในป่าด้วย อยู่ตรงไหนก็มีความสุขตรงนั้นเลยอย่างพวกเรายังทํามาหากินอยู่เราก็มีความสุขของเราได้ในเพศของคารวาสนะแต่ความสุขมันก็เป็นขั้นๆ้นไปถ้าคนไหนพร้อมมากกว่านั้นนะออกไปเป็นนักบวชเป็นอะไรพานาสัมผัสกับความสุขที่ประณีตลึกซึ้งขึ้นไปตามโอกาสซึ่งแต่ละคนมีอยู่แต่ว่าไม่ใช่ว่าธรรมะนี่เป็นของพลักธรรมะเป็นของกลางกลางเป็นของทุกคนนั่นแหละ ถ้าเราลูกกายรู้ใจเป็นมีสติลูกกายรู้ใจเป็นวันหนึ่งจิตป,ปล่อยวางความยึดถือในกายในใจเราจะสัมผัสกับความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยความสุขที่พูดยังไงเขาพูดไม่ถึงนะพูดงไงเขนึกไม่ออกเมื่อสัมผัสเข้าไปนี่นะน้ำตาร่วงเลยว่าความสุขอย่างนี้ก็มีด้วยหรือ